สวัสดีครับอันนี้ลูกค้าส่งมาให้อัปเกรดนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ก็นะครับบอแม็กนะครับ เราอันเนี้ยส่งไปทำสีมานะครับ ลูกค้าส่งไปแล้วก็ตัวนี้ ก็ส่งไปทำสีมาส่วนเจ้า หมุดกับตัวเนี้ยมันทำสีไม่ได้นะครับ ร้านก็เลยส่งกลับมาให้นะครับ ก็อันนี้ลูกค้าส่งไปทำสีเองนะครับ ก็เรามีหน้าที่แค่ประกอบเนาะแล้วก็อัปเกรดแล้วก็ fitting ใหม่นะครับ โดย ผมทำการใส่บอแม็กไปแล้ว ก็มีอันนี้ลูกค้าตะไบมานะครับแล้วก็มาทำการเก็บงานให้นิดหน่อยนะครับ ให้มันใส่ได้สนิทนะครับ แล้วก็ปลดแม็กนะครับ อันเดิมนะครับอยู่นี่นะครับ แล้วเมื่อกี้ผมถอดเปลี่ยนให้แล้วนะครับ อันนี้นะครับมันใส่ magazine เนี่ยถามว่ามันใส่ได้ไหมมันใส่ได้ครับ เดิมๆมามันใส่ได้ แต่เวลาเราใส่สไลด์เนี่ยมันจะ เวลาเราใส่สไลด์ใช่ไหมครับ ใส่ magazine เนี่ยมันจะดันนะครับ มันจะดันเลย แล้วก็ถ้าเกิดมันมี โครงสูบอยู่หรือว่าสไลด์อยู่เงี้ยครับ ใส่ไม่ได้ไม่ล็อกแน่นอนนะครับ ผมก็เลยนะครับต้องตะไบแต่งนะครับ ซึ่งของเดิมเนี่ยมันจะเว้าเห็นไหมครับ มันจะเว้าเข้าไปข้างในนะครับ เนี่ยสองด้านเลยนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็ นะ ก็เว้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมต้องใช้ หัวกอกอนะครับ งานมันอาจจะไม่เนียนเนาะแต่มันอยู่ด้านในนะครับ มันอยู่ด้านใน ส่วนด้านนอกก็ปกตินะครับ มันอาจจะไม่เนียนเพราะว่า ผมไม่ได้มีเครื่อง milling ผมใช้เป็นแบบหัวกอเอานะครับ ก็กอ นะครับ ลงไปประมาณให้มันเท่ากับของเดิมนะครับ แต่จะไม่ให้มันเว้าแบบของเดิมเยอะนะครับ เพราะว่าเวลามันล็อกมันล็อกแค่ นะครับ มันล็อกแค่ปลายนะครับ เนาะก็เอาเท่าที่มันล็อกแค่นั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนไกนะครับ เป็นของ 5KU นะครับ ไกเป็นของ 5KU ผมไม่แน่ใจว่าตัวปืนเป็นของ Umarex ค่ายเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่า ตรงหน้ามันจะยาวไปไหม เพราะว่า เป็นบางรุ่นเนี่ย เวลาใส่แล้วมันจะติดนะครับ อาจจะต้อง แก้ดูลองดูนะครับ แล้วก็ นะครับ สะพานไกอะไรพวกนี้ก็ยังใช้เป็นของเดิมอยู่นะครับ อะไรเดิมเดี๋ยวเราก็ส่งคืนลูกค้าไปนะครับ แล้วก็ ของเดิมเนี่ยไม่ใช่เหล็กนะครับ เป็นตัดวาล์วเนี่ย อันนี้มาน่าจะแข็งแรงขึ้นนะครับ แข็งแรงขึ้น เนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ของเดิมก็ส่งคืนลูกค้าไปนะครับ ต่อไปนะครับเป็นนะ guide rod กับสปริง guide rod นะครับ ตัวนี้ ใส่แทนของเดิมได้เลยนะครับ เป็น Gen 4 แต่ตัวปืนเป็น Gen 5 นะ ตัวปืนเป็น 19 Gen 5 แต่อันนี้เป็นของ Gen 4 ใส่ด้วยกันได้ครับ อันนี้ของเดิมนะครับ ของเดิมนะครับ นี่ของแต่ง ผมว่าของเดิม น่าจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ น่าจะไม่ต่างความแข็งไม่น่าจะต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยว ใส่อันนี้ก็ส่งคืนนะครับ ต่อไปเป็นชุดเซียนะครับ อันนี้ใช้แค่2ตัวนะครับ 2ตัวนี้คือ2ตัวเจ้าปัญหาเลยนะครับ ถ้ามันสึกเนี่ย มันจะยิงไม่ได้เลย ปืนอาจจะเป็น full auto เลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเรา เปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนไปนะครับ ถ้ามันสึกตรงนี้ครับ มันสึกนะ มันก็จะ ไม่ล็อกนะครับ แล้วก็จะเป็น full auto เลยนะครับ เราก็ เปลี่ยนนะครับ ซึ่งชุดลั่นไกเดิมนะครับ ผมยังไม่ได้ถอดนะ ก็เดี๋ยวเราต้องมา fitting ใหม่นะครับ เพราะเวลาใส่ไปแล้วเนี่ย ระยะหรือองศามันอาจจะเพี้ยนนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาไล่แก้ดูนะครับ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวผมไป fitting แล้วเดี๋ยวผมมาประกอบให้ดูอีกทีหนึ่งครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมทำการนะครับ fitting แล้วนะครับ แล้วก็แก้ไขในส่วนที่มันค่อนข้างที่จะใส่กันไม่ได้นะครับ อย่าง ไกตัวเนี้ยเป็นไกของ 5KU นะครับ 5KU ต้องบอกว่า เขาเรียกอะไรอะ safe เนี่ย นะครับไอ้ค้างสไลด์นะครับ มันเป็นแบบ2ทางถูกไหมครับ ซึ่งข้างในตรงนี้ครับ มันจะเป็น แบบสวม นะครับ แบบ ไกเนี่ยจะอยู่ตรงกลาง แล้วก็ ค้างสไลด์เนี่ย จะอยู่2ข้างแบบนี้ ซึ่งธรรมดาของ 5KU มาเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะหนานะครับ มันจะมาเต็ม สมมติว่าไกมันเต็มอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะเต็มไปเลยนะครับ เราต้องทำการมาตะไบเว้าอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือไกเดิมเนาะ ตะไบเว้า นะครับ ให้มันเข้าร่องได้นะครับ ซึ่ง ก็สักพักใหญ่ๆเลยนะครับ กว่าผมจะ ทำให้มันลั่นไกได้นะครับ เพราะว่ามันต้องตะไบเยอะมากๆนะครับ ตะไบออกมา น่าจะฝั่งละ ก็เยอะอยู่ครับ ตะไบเก็บงานนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ชุดลั่นไกนะครับ ก็เปลี่ยนไป นะครับ อันนี้ผมก็ทำการ ขัดนิดนึงนะครับ เปลี่ยนเป็นเหล็กนะครับ เหล็ก มาครับ เดี๋ยวเรามาลองประกอบดูนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้ว ชุดนี้เหลือประกอบแล้วก็ลองเทสระบบดูนะครับ มาครับ เรามาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่า นี่ยังไม่ต้องใส่สุดนะครับ ต่อไป ตอกวาล์วนะครับ ถ้า hammer มันแข็งเกินมันก็จะใส่ยากนิดหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ อันนี้พยายามตำให้มันลื่นนะครับ ให้มันลื่นให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ให้ไกมันนิ่ม ให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่ไม่ใช่จนมันไม่ล็อกนะ ก็ พยายามทำให้มันนิ่ม แล้วก็ให้มันล็อกได้นะครับ เรียบร้อยครับ ตัวนี้ไม่มีแบบ stop ไกนะครับ ก็คือไกจะปล่อยสุดเลยนะครับ แล้วเหนี่ยวไกก็ นะครับ แล้วก็ เวลาสไลด์ถอยมา reset เนี่ย มันก็จะปล่อยสุดเลย นะครับ ถ้าเป็นบางรุ่นบางยี่ห้อมันจะ ตั้งไขตัวหนอนด้านในได้นะครับ เป็นแบบว่า stop พอเหนี่ยวไกปุ๊บ เวลาปล่อยเนี่ยมันก็จะเหลือประมาณนี้ หรือว่าแล้วแต่เราจะตั้งนะครับ อันนี้ปล่อยสุดเลย นะครับ เดี๋ยวเรา ประกอบเสร็จเดี๋ยวเรามาลอง test ระบบกันดีกว่านะครับ จะได้จะส่งลูกค้านะครับ นี่เราก็ใส่แล้วนะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นอะไหล่เดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งกลับไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test ระบบกันดูนะครับว่า ปกติเหมือนเดิมไหมนะครับ แก๊สค่อนข้างที่จะเหลือน้อยแล้วนะครับ นะใส่แม็กล็อกได้ปกตินะครับ เพราะว่าเราแต่งไปแล้วนะครับ สไลด์ค้างนะครับ จระบีนะครับกระเด็นมานะครับ ก็ เดี๋ยวเรา นะครับ ตั้งฮอปแล้วเดี๋ยวทำความสะอาดส่งกลับนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เรียบร้อยนะครับบ่อแม็กเราปาดตรงนี้ออกนะครับ ปาดออกให้มันสนิทนะครับ ตรงนี้ก็ พยายามแต่งให้มันเว้าเข้าไปนะครับ ให้มันใส่ได้สนิท ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรละนะครับ เดี๋ยวผมก็ เช็ดทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวส่งลูกค้านะครับ ขอบคุณมากครับ เทสระบบนะครับ ก่อนส่งนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ